บอกมาให้ แต่วันนี้
เกี่ยวบอกไหม
แต่วันนี้
โอ้ยน้ำจิ้ม
ไอ้นี่ กินเยอะกว่าเพื่อน หาบักไงหนูตัวนั้น
ตอนเพิ่นย่างเนาะไอ้ก๊อฟย่าง
ตัวนั้นกิโลหนึ่งเลยแน่นอนล่ะ
มาทานได้กินกับเขาเฉยเลย
เป็นคอนเทนต์เลยนะเนี่ย
มันไม่ใช่คอนเทนต์แล้วล่ะ
จริงจังอะไร
ปัญญา
ได้บี
กินไหม
ได้ล่ะ เอาไป น้อยเดียว
จะไม่กินน้อยเดียวปลาชิตาถาม กิน
ลูกสาว
เอากินแล้ว
ลูกสาวเราเลย
เดี๋ยวมีคน
อุ้ยจะเหยียบสายไฟกันยังว่าจะเหยียบสายไฟ
ครับเชิญครับปาดิโต เชิญครับเชียร์
พ่อนี่พ่อกินหัวนี่อร่อย
ไม่เจ้ามากินหัว
นี่แม่
ผมดูด
หมดแล้ว หมดแล้ว
เอาไหมครับเอาแบบบ๊อบให้คำหนึ่งให้คำหนึ่ง
เขาเกรงใจ
อะไรนะสุด
สิมันบังคับให้เขากิน
มาเขาเกรงใจครับ
พ่อแม่คนละคำสองค
แม่บ้านมาด้วย
ำมาเป็นอย่าง
แต่ใครรู้จักไปหามาได้เนี่ยงงมาก
เขาดักในบ้าน
เลย
ปันกันปันกันกินได้กินปันกัน
อันนี้หนูมาจากไหนครับในบ้าน
กินละบ่
ไม่
อ๋อหนูนะ
เอามาจากตลาดไม่ใช่หมูในเมือง
ไปไม่เดทเบ้าเดท
มีแต่นูนานทั้งนั้น
ก็จะแม่
เราก็รู้ว่า
มากี่วันแล้ว
มาเพิ่งมาค่ะ
อ้าวมันนี่บ่
แม่นค่ะ
แต่สองตัวที่เหลือไว้
เห็นเป็นลงคลิปไฟ ตอนนั้นเขาว่าท่านได้เปิดไฟบ่ที่จังได
โอ้ยผมมาก่อนแล้ว
นี่ตาย ฟองเบียร์พอจิตะ เอชิพอจิตะ
ดู
กินจังสีมันจะกินเสียบ
เดินเลยคนนี้
เอาสวัสดีจ้า
จับภาพมันเดียว แซ่บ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 มาทานได้กินกับเขาอยู่
คืนนี้ต้องรีบนอนนะ
ทำไมครับ
ยายพ่อชิตะนอนก่อนนะ
เรารู้อยู่แล้วรู้กันหมด เรารู้กันหมด
มาดูว่าแต่ละคนนี่
เขาเรียกว่าเกิดอะไร
กินหนูเป็น
เกิดอะไรขึ้นกลางทุ่งนา
ปาติโถ
มันเป็นคอนเทนต์เหรอครับหิวอีหลีเหรอครับ
กินจริงจังครับเนี่ย
กินจริงใช่ไหม
แต่ผมแต่แค่กินเหรอ
พูดจริงกินจริง
เขาบอกว่าใครกินหัวหมดนี่
ไม่เยียบไม่เห็นแล้ว
อยู่ไปรอดเลย
เอาก็แล้วชวนเจ้าไปซื้อเนื้อมัจจุบ่แม่นบ่
ยังบ่ไปจักเทื่อ
เจ้าบ่ไปจักเทื่อเด้
มันยังไม่ถึงเวลา
เอามาย่างอีกบ่เอามาที่หลัง
อีกแป๊บนึง
เอามานั่นน่ะ
นั่นแล้วอิ่มแล้วแล้วสิไปบ่นั่น
พี่จอดิ พี่จอตลาดเขาอยู่ไกลๆดิ
คอนเทนต์ย่างตลาดอยู่
เอาอยู่เหรอ
ใจบ่
อืม
ว่า
โอ้ยแม่บีก็
โอ้ยบอกยากพวกนี้กินยาก พวกกินยากครับพวกนี้กินยาก
ต้องห้อยมาเลย
พวกคาร่ำ
ใส่ไว้
พวกนี้มีคาร่ำ น้อย
อุ้ยเฮ็ดไปตัว
น้อยสตีนี่
เอาหัวมันลงแน่ แล้วโตนจาดมันแนมหนาปิบๆอยู่
เอ้า พออีตานี่ยกทั้งตัวมาคนเดียวเลยเหรอเนี่ย <laughs> พอดี จกไม่ทันใช่ไหมเนี่ย
แต่พอท่านไม่ได้สอบ
แต่อะไร
เอาเมื่อกี้บอกไม่กิน
ว้ายคนไม่ได้ว่าเดียว
หัวตั้งแต่
ลงใส่ผมมา
สองถุงเออแล้วไม่ยืนหัว
บ่สุกครับบ่สุก
เอาเราต้องเอากินแบบน้ำตกไง มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เนาะ มีท่านเขาจี
ว่าพอเราตกใจ
กินเหนื่อยไหมรับบุกอย่างนี้กินไปครับอย่างไปสิแม่ น้องนุ่งเนี่ย
ปัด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  ไปดักเอาแถวตลาดมาเพิ่มอีกไหมเนี่ย
โอ้โอ้นี่ไป
ไปเอาแถวตลาดมา
เอาผู้ดำเนินรายการนั่นพูดไม่ดีมีเรื่องผมอยู่ไหนเนี่ย
น้องชายผมอยู่ไหน
ได้คอนเทนต์ ของแท้เกิดเลย ได้แจ้งเกิดได้
พูดไม่ดีมีเรื่อง
พูดไม่ดีมีเรื่องนะ
แน่ไม่ใส่บ่ได้ต่อไปมีคนขอถ่ายรูปเลย
พูดไม่ดีมีเรื่อง
อู้แต่เอิดมากแล้วกับบ่มาอยู่
คนมีกระแสบ่ กลายเป็นคนมีกระแสเลย
เจ้าของ
บอกแล้ว
เจ้าของเงินเจ้าของช่อน
อย่าให้เขาพูด
รอ
พูดไม่ดีมีเรื่อง
โอ้ดูบรรยากาศครับพี่น้องครับ แต่ละคน มากาง กันเยอะแยะเลยครับ
เรามีหลังรถนี้ด้วย
ลืมหมดเลย อยู่ในรถสี่คน
อยู่ในรถสี่คนลืมโซดา
ขามันสุกอยู่
เอาโซดามา เราลืมซื้อโซดา
หักไปเบิดเอาไหม
ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่แวะมารับชมบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับที่
กันอยู่เรื่อยไหม
อู้ตั้งแต่พุ่นละ
ลานกลางเต็นท์นะครับที่กลางบ้านน้องนะครับตรงนี้บ้านน้องอยู่ตรงโน้นนะเนี่ยเรามากลาง ห่างๆนิดหน่อยครับ ถ้าว่าใกล้มากเลยเดี๋ยวตอนเช้าต้องรีบเก็บเพราะว่าจะมีกิจกรรม แล้วเราก็มาตรงนี้
ผมกินหลายกว่าเนี่ย
ก็ยังว่าเอา บอกอันนี่เราไม่ปองผมถามว่าเอาบ้าวเด็กก็จะมากางเต็นท์ว่าถอดบ่เหรอเนี่ยเอ้าผลปรากฏว่าไปงานผมไปไหลสดอยู่งาน
ว่าอยู่แต่ยังว่าอยู่
เออ เออ เอ้าก็จะเห็น ไม่ได้มานี่
นุ่มกระดาษ
อันไหนนี่บอกอันไหน
บ้าง
โอ้ตกลงในหนุ่มสองนี่ไม่หมดไม่เลิกไม่หยุดไม่ลุกเลยใช่ไหมเนี่ย
บ่เหลวผมถาม
โอ้
เนี่ย นี่ เท้ามาก่อน
ตอนนั้นแม่บีก็กำลัง ทำข้าวจี่
วักมืออยู่ไปที่ทาง
ลมมือเลยไป
เท้ามาก่อนถือละเท้าถือ บ่เท้าไอ้เขาไปเขาชีวิต
ซ่อนดมพร้อม
บ่มันบ่เกี่ยวกันดอก
นี่ยัง
ค่ะแต่ย่ำใดบุ
เอา
บ่มีผู้เดียวเนาะคันบ่มีคนผู้เดียวนะ
ครับ นู่น ตั้งแต่ไปโน้นมาก็จะมีเต็นท์เป็นจุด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 มาเรื่อย แต่รถนี่มันมองบังเหมือนไม่มีเต็นท์จริงๆแล้วมันมีเต็นท์แทรกมาตามข้างรถ แต่ละคันก็ แต่ละเจ้าก็ กางข้างรถตัวเอง เนี่ยจะมีอย่างเงี้ย ในข้าง จะ กลางข้างๆรถนะ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็ เยอะอยู่ไปถึงนู้นนะแล้วก็ยังมีมาเรื่อยๆเดี๋ยวกลางตอนนี้แหละ
กลางแล้วบ่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่กลางเหมือนกันครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ